ไม่เห็นทำgießen, ne?
อืม ใบโหระพาจ้า นี่ผักบุ้งกำลังงามๆเลย นี่
ไม่ไปตุ้ยไป เอาน้ำ
เม็ดเลย สามต้นดกๆ
Hello my friend everybody สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาดูพริก อัปเดตพริกที่ปลูกไว้จ้า ดกเลย แต่ย่ายังไม่แก่ ผักบุ้งแย่งกันออกเลยอันนี้ หว่านเม็ดเยอะไปหน่อย นี่พริก ยอดยอดกำลังออก งามมีอยู่สามต้น อันนี้ก็มะเขือเทศก็กำลังออก ลูกเล็กๆ
มา
อันนี้แตง ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้ง ผักชีที่พื้น นี่ก็พริก ต้นน้อยหนึ่ง แต่ว่าเม็ดดกเลย เหลือต้นนิดนึง ต้นนิดเดียวเอง พริกฝรั่ง ผักฝรั่ง ผักชีกำลังออก ต้นนี้ยังไม่แตก แต่ต้นนี้ออกเยอะ พริก ดอกไม้เขาสวยๆ สามีเขาปลูกไว้อันนี้ อันนี้ก็สวย อันนี้แตกออกมาแล้ว ใบมะกรูด ต้นมะกรูด ที่ตัดตะโกนเลย แตกออกมาแล้ว นี่ก็พริก พริกต้นเล็กแต่ออกดกดก พันจิ๋ว พันแจ๋ว ดูผักบุ้งในกระถางมันแย่ หว่านสองครั้ง ตอนแรกคิดว่ามันไม่ขึ้น โอ้โห มาโดนแดดเข้าแย่งกันขึ้นแน่นปึ๊กเลย ดูที่เนี่ย ผักบุ้งทั้งนั้นเลย เพิ่งจะโผล่มา เขากำลังตกแต่งมะเขือเทศ
Ich hab da nicht
หืมดอกไม้หน้าต่างสีแดงแดงสามีเขาแต่งมะเขือเทศจ้ะพี่น้องมะเขือเทศของเมียลูกเล็ก เมียชอบกิน ปลูกไว้ให้ตามต้น ลูกชายรดน้ำอยู่นู่น
Oh, das ist gut.
ฮะ
Ich weiß nicht, ob so richtig kommt da. Kann ich noch ein bisschen Wasser nicht da?
Hast du genug Wasser, ne?
Trocknen, no?
Ich weiß nicht, ein bisschen nicht.
Normal man nicht trocknen, oder?
Hast du genug Wasser?
Ha?
Trocknen, oder was?
Weiß nicht, der hat ein bisschen nicht aber ich weiß.
สะระแหน่ ตัดมันออก
Da muss, da muss, da muss man viel gucken, mal die Blätter an.
อืม
Aber da unten kommt eine Gurke, gell?
อืม
Da unten kommt eine neue Gurke.
Ja.
Da unten.
Ja, ich hab gesehen. เดี๋ยว heute ich eine.
Aber, aber guck mal die Blätter an. Das ist von kein Wasser, ne?
อืม trocknen
Naja, guck mal die Blätter an.
ดูของอีกอันนี้ฟีนเลยเนี่ย ผักบุ้ง บ้านเจ้าของ
Das ist diese Tag, oder man geht auf jeden Tag kaputt. Normal ist Zeit vorbei. Mit der die
นี่บ้านติดกันเขากำลังก่อสร้าง ติดกันเลย เขามาซื้อแล้วก็ทุบทิ้งทำก่อสร้าง ทางข้างบ้านเจ้าของรถวิ่งผ่าน โอเคนะทุกคน วันนี้ไม่มีคลิปจะลงก็เลยมาถ่ายข้างบ้านให้ดู ถ่ายดอกมงดอกไม้ ถ่ายสวนน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ ดอกไม้สวยๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า กุหลาบก็ตัดหมดแล้วเหลือแต่ช่อเดียวเองอะ ตัดทิ้งหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ไปกับต้นพริกนี่ พริกแจ๋วแหลว สวัสดีจ้า เสียงรถ
เอาไหมเอา
Thank you very much, my friend. Bye.
อืม
สวัสดีจ้า.